ที่ สามสิบ มิถุนาที่ Union Hall สอง
ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้เพื่อมาร่วมเดินทางไปในโลกแฟนดอมกับพวกเรา
เจอกันเยอะๆนะครับ
See you guys there.
แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
แล้วเจอกันนะครับ
เจอกันครับ
ต้องมาเจอกันให้ได้นะครับ
เจอกัน
อย่าลืมมาเจอกันนะครับ
เย้
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สวัสดีสื่อมวลชนนะครับ เพื่อความคึกครื้นนะ ขอฟังเสียงแฟนๆอีกสักครั้งได้ไหมฮะหนึ่งสองสามโอเค สบายใจครับ วันนี้โอเคจ้า รู้แล้วว่าวันนี้พร้อมแล้วนะฮะ วันนี้นุ้ยรับหน้าที่พิธีกรนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน เอ็ม คิว ดี ซี Present bondbond Music Mania The Wonderland of Fans ขอเสียงปรบมือครับ ต้องบอกว่านี่คืองาน Music Festival ใหม่ล่าสุดของประเทศไทยนะครับ ที่จัดขึ้นโดยบอนบอนแอปพลิเคชันที่รวบรวมทุกกิจกรรมความบันเทิงนะครับ ของศิลปินทั้งไทยและต่างประเทศภายใต้การบริหารของบริษัท Tree Root Entertainment Group จำกัดในเครือของบริษัท ที แอนด์ บี Media Global ประเทศไทยจำกัดนั่นเองนะครับ วันนี้ฮะเราจะมาพูดคุยกันถึงเอ่อเขาเรียกว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ที่ Union Hall ศูนย์การค้า Union Mall นะครับ กับ bondbond Music Mania นั่นเองนะครับ ใครมีบัตรแล้วบ้าง มีบัตรกันแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันวันอาทิตย์นี้อย่างแน่นอน วันนี้เราจะได้พูดคุยกับศิลปินที่จะมาขึ้นโชว์กันในวันอาทิตย์นี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปพบกับพวกเขา หนุ่ยอยากจะแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับบอนบอนกันก่อนนะครับ บอนบอนเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่โอ้โหต้องติดตามให้ดีๆเลย เชื่อว่าอีกไม่นานนี้ พวกเราจะต้องได้ยินกันอย่างคุ้นหูแน่ๆนะครับ ซึ่งบอนบอนเนี่ยเป็นแหล่งรวบรวมความบันเทิงของคนรุ่นใหม่ ที่เชื่อมโยงระหว่างศิลปินและแฟนคลับให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ทั้งการจัดงานอีเวนต์แบบ Exclusive นะครับ หรือการจัดกิจกรรมต่างๆ ในโลกออนไลน์ ในรูปแบบแอปพลิเคชัน ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ อยากจะให้ทุกท่านได้รู้จักกับบอนบอนมากยิ่งขึ้น ไปพบกับวิดีโอ present บอนบอนกันเลยครับ เชิญครับ
Prelude Entertainment Group ผู้นำด้านความบันเทิง ที่จะมาปรับเปลี่ยนเทรนด์ยุคใหม่ ด้วยการผสานกิจกรรมต่างๆ ในโลกแห่งความจริง ด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำแห่งอนาคตให้เป็นหนึ่งเดียว พร้อมเปิดตัวธุรกิจเอาใจผู้ใช้ใน gen นี้ จุดประกายความฝันของเหล่าแฟนดอม ให้เป็นจริงด้วยมือของทุกคน กับแพลตฟอร์มที่เชื่อมโยงทุกความอิน ไม่ว่าจะเสียงเพลงหรือศิลปิน และเหล่าครีเอเตอร์คนโปรด ให้เพื่อนๆ bonding เชื่อมทุกความสัมพันธ์ และสร้าง community สุดมัน พร้อมจอยกับเพื่อนๆในด้อมเดียวกัน ชอบโหวตชอบเล่น ก็ลุ้นรางวัลกันได้ ไม่พลาดทุก moment กับการก้าวข้ามขีดจำกัด ให้คุณใกล้ชิดศิลปินคนโปรดแบบ real time ส่งคอมเมนต์ พูดคุย หรือส่งของขวัญให้กันได้ง่ายสุดๆ belong ไปกับทุก activity ของศิลปิน กิจกรรมไหนก็ได้เหรียญ กดไลค์ คอมเมนต์ แชร์โพสต์ ก็รับไปเลย support เมนของคุณได้แค่ปลายนิ้ว สะสมแล้วรับ benefit สุดคุ้ม ด้วยสิทธิ์เข้าถึงคอนเทนต์ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน และกิจกรรมสุดพิเศษที่นี่ที่เดียวเท่านั้น bonding กันได้ในแอปเดียว จะเม้น จะโหวต จะดูไลฟ์ หรือเกาะขอบจอรอกิจกรรมสุด Exclusive ก็ทำได้ bondbond แอปพลิเคชัน
และนี่คือ bondbond แอปพลิเคชันนะครับ ดาวน์โหลดได้เร็วๆนี้นะครับ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแอปที่มีกิจกรรมของศิลปิน creator จากทุกโซเชียลมารวมตัวกันอยู่ในแอปพลิเคชันนี้นะครับ แล้วก็ยังมีการโหวตหรือมีภารกิจประจำวันนะครับ เพื่อที่จะสะสมโทเค็นพิเศษ และโทเค็นพิเศษนี้แหละครับ จะทำให้เราเข้าถึงเนื้อหาสุด Exclusive และกิจกรรมพิเศษต่างๆ หรือว่าใช้เป็นส่วนลดซื้อบัตรคอนเสิร์ตทาง bondbond หรือ partner ของ bondbond ที่จัดขึ้นก็ได้นะครับ ซึ่งสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ทุกโซเชียลของ bondbond ได้เลยนะครับ เร็วๆนี้รับรองว่าเราจะได้ยินชื่อนี้กันอย่างคุ้นหูแน่นอนครับ เอาละฮะถึงเวลาแล้วที่เราจะได้มาพูดคุยกับศิลปินที่จะได้ร่วมขึ้นโชว์กันในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ ที่ยูเนียนฮอลล์ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์พร้อมไหมฮะทุกคน พร้อมไหมครับทุกคน พร้อมมากนะฮะเสียงเบาไม่ได้เพราะได้ยินว่ามีแฟนๆ ที่ได้รับสิทธิพิเศษจากการซื้อบัตรเข้างานออสการ์หวัง Exclusive Fan Benefit Package มาด้วย ขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมฮะ สุดๆ ไปเลยสบายใจแล้ว สบายใจแล้ววันนี้เขาบินตรงมาจากจีนนะฮะโอ้เสียงดี เสียงดีไม่ได้ดีธรรมดาเสียงยาวด้วย วันนี้เขาบินตรงมาจากจีนมาหาแฟนๆชาวไทยนะครับ และนอกจาก C-pop แล้วยังมี T-pop นะฮะอีก สอง วงด้วยกันที่จะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือโซล่านั่นเองนะครับ และดารูนี่ T-pop Idol น้องใหม่ เขาเรียกว่าลุคนางฟ้าน่ารักน่าสดใสมากๆเลยนะครับ วันนี้เขามาร่วมพูดคุยกับเรา ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับศิลปินของเรา คุณออสการ์หวังโซล่าและดารูนี่ครับ เรียนเชิญเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ ดารูนี่และโซล่านะครับ สวัสดีครับเชิญนั่งเลยฮะ
Yes, sir.
เอาละฮะ คุณออสการ์หวังบินมาจากเมืองจีนเลยนะฮะ มาถึงเมืองไทยของเราเพื่อจะโชว์ในวันอาทิตย์นี้ นอกจากนั้นแล้วยังมีศิลปินดารุณีและโซล่าที่ไม่ได้มาเพียงเท่านี้นะครับ น้องๆยังมากันอีกนะฮะ แนะนำตัวได้เลยฮะชื่อได้ยืนได้เลยครับขอเสียงปรบมือด้วยฮะโซล่าและดารุณีครับ member ทุกคนอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ อันดับแรกก่อนเลยครับ ยินดีต้อนรับคุณออสการ์หวังสู่ประเทศไทยนะครับ
谢谢。
ครับ แนะนำตัวเองกันทีละท่านได้เลยครับ เชิญครับ
Okay, so hello guys, this is Oscar, and then ผมเอ่อสวัสดีครับผมชื่อออสการ์โนมิครับ Thank you guys.
เชิญต่อได้เลยฮะ
Oh, thank you. Oh, it's okay. Thank you. Thank you.
สามตัวนะไม่สามตัวที่ผมยื่นให้นะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรา ดารุณี ขอบคุณค่ะ ทีต้าค่ะ ซีโมนค่ะ จีจี้ค่ะ
ครับผม Light it up.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ We are
โซล่า
สวัสดีครับ ผมดีนันโซล่าครับ
สวัสดีครับผมฟูโซล่าครับ
รอไม่รอไม่ฮะ
สวัสดีครับโฟกัสโซล่าครับ
ขอเสียงปรบมือกับทุกท่านอีกสักครั้งได้ไหมฮะ วันนี้มีล่ามมาช่วยเราด้วยนะครับนะฮะเอาล่ะเริ่มต้นกันก่อนเลย คุณออสการ์หวัง ได้ยินมาว่าคุณไม่ได้มาเมืองไทยครั้งนี้เป็นครั้งแรก
Yes.
มาบ่อยไหมครับสำหรับเมืองไทย
是的，
ใช่ค่ะ
ครับ มากี่ครั้งแล้วฮะเมืองไทย
可能超过十次了吧
น่าจะเกินสิบครั้งแล้วค่ะ
โอ
Maybe over
้
over ten times. I don't know. <laughs> Yeah. Yeah.
ว้าว มาถือถือว่ามาบ่อยนะ
Yeah.
เกินสิบครั้งอ่ะ
Uh, but mostly for travel. Like
ส่วนใหญ่จะมาท่องเที่ยว
อ่า ชอบอะไรในเมืองไทยฮะ คุณออสการ์หวังครับ
说实话，I got a lot of people like my fans here, so I'm really thankful for that.
รักแฟนคลับที่สุด
ใช่ไหมฮะ
ชอบแฟนคลับที่สุดค่ะ
เวลามาเมืองไทยไปเที่ยวชอบเที่ยวที่ไหนฮะ
我还没去过那个 Phuket，对，我想去一下。
ยังไม่เคยไปภูเก็ตอยากไปภูเก็ตค่ะ
ว้าว
I wanna go.
ว้าว ได้เลย มีใครเป็นคนภูเก็ตไหม ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลย นี่คุณจะปลอมขึ้นมาก็ได้ ยกมือขึ้นมาสักหน่อยก็ได้ ใครคนภูเก็ตไหม
Oh, take me, take me.
มีจริงใช่ไหม
มีจริงค่ะ
ชัวร์ไหม
ชัวร์ค่ะ
ชัวร์นะ
คนใต้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออ
พี่ออสการ์ถามว่าคนภูเก็ตมีสำเนียงของตัวเองไหม
ใช่
เผื่ออยากจะลองโชว์
คุณออสการ์
Yeah, can you show us some?
วาพรื้วาพรื้ วาพรื้
Wapru?
วาพรื้
Wapru? Okay.
มีอีกไหม
พีบ้าวพีบ้าว
พี่บ้าวเรียกแทน
พี่บ่าว
ใช่
哥哥哦
And one thing for fans, your fans.
OK。
น้องสาวน่ารักมาก
龙沙，我会对个，
น้องสาว
龙沙
น่ารักมาก
ละละไม้龙沙ละ啊是哎呀，对不起。
ค่อยๆหนอกซาวโอ้ยได้ไปอีก ได้ได้ไปอีก งงไปหมดแล้ว
龙沙
น่ารัก
ละละไม้
น่ารักมาก
ละละหมา
Yeah.
哦，OK OK OK。
Yes ว้าวปรบมือให้หน่อยได้ไหมฮะทำไมเขารู้เหรอว่าภูเก็ตมีสำเนียงเป็นของตัวเองอ่ะ
因为我们 in China we have like you know like different cities too, like we have their local language too.
อ่า
Yeah.
ครับ โอเค เข้าใจฮะ เข้าใจฮะ เอาล่ะ มาถามหนุ่มๆ โซล่ากันบ้างนะฮะ ครั้งนี้มาร่วมงาน bondbond Music Mania ของเรานะครับ ซึ่งมาในธีม The Wonderland of Fans อยากรู้ว่าโซล่าจะมาเติมเต็มความดินแดนมหัศจรรย์นี้ยังไงบ้างฮะ
ก็อยากจะเติมเต็มเอ่อด้วยโชว์ของพวกเราครับผม แล้วก็สิ่งที่มหัศจรรย์ของพวกเราก็คือพวกเราเองนี่แหละครับ ที่มาเติมเต็มในโชว์ครับผม
อืม ชอบตรงนี้ ชอบความมหัศจรรย์ของพวกเรา
พี่นุ้ยเคยเห็นเต้นแล้วเอ่อหายใจทาง
ผิวหนังเหรอ
ผิวหนังครับผม
ผิวหนัง
ใช่ครับ
ก็คือวงนี้ฮะโซล่านุ้ยก็ทำพิธีกรเปิดให้กับน้องๆด้วยเนาะตอนเปิดตัววงโซล่านะฮะวันนี้เจอกันอีกครั้งดีใจมากๆเลยที่ได้มาร่วมงานกับ bondbond Music Mania ครั้งนี้นะครับ น้องๆสัญญาแล้วว่าจะเต้นแบบหายใจผ่านผิว
หนังครับ
ผิวหนังฮะ คุณออสการ์หวังฮะ คุณเข้าใจคำว่าเต้นหายใจผ่านผิวหนังไหมฮะ
I have no idea.
หรอ อธิบายสิหายใจผ่านผิวหนังเป็นยังไง เร็วทุกคนช่วยกัน
It's it's like it's kind of like when you dance too much and then it, you just go like <laughs> and you go like with the body, like you know, you just move and some stuff.
All right.
Yeah.
Okay. Okay.
Yeah.
เออ ไม่มีหอบ ไม่มีการหอบ เออ ชอบจังเลยล่าเหมือนคุยกันอยู่สองคน มาดารุณีบ้างครับ ดารุณีเพิ่งปล่อยซิงเกิลแรกไป หนูพูดได้ไหม ความลับนางฟ้า นะฮะ น้องๆคือตัวแทนนางฟ้า อุ้ยอุ้ยทัดหูละ ต้องมาขึ้นเวทีในครั้งนี้ แม้ว่าจะเดบิวต์ไม่นาน แต่ก็จัดเต็มอย่างแน่นอนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็อย่างแรกเลยค่ะ พวกเราดารุณีรู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่างาน bondbond Music Mania เนี่ยเป็นงาน festival งานแรกของพวกเราเลยค่ะ ก็จะพยายามเต็มที่แน่นอนค่ะ เพราะว่าอยากขึ้นโชว์แล้วค่ะ รอวันอาทิตย์นี้ไม่ไหวแล้ว
เออ เห็น energy เลยนะว่าน้องๆ พร้อมมากจริงๆ ดารุณีเพื่อนๆในวง member ในวงพร้อมไหมฮะ พร้อมมาก พร้อมมาก เดี๋ยวรอเลย สามสิบ มิถุนายนนี้อีก สอง วันเท่านั้นเองนะครับ กลับมาที่คุณออสการ์หวังบ้าง ครั้งนี้มา Music Festival ในเมืองไทยเป็นครั้งแรกไหมครับ
对，这是我第一次参加海外的一个音乐节。
เป็นครั้งแรกที่ได้เอ่อมาร่วมงานเทศกาลแบบนี้ที่ต่างประเทศด้วยค่ะไม่ใช่แค่ครั้งแรกที่ไทย
ว้า ว
Yeah, so I'm super honored to be here today.
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาอยู่ตรงนี้ในวันนี้ค่ะ
And then I prepared some surprise for them too. So, 呃，我希望他们到时候坐在 like the first, 呃，my like Thai answers，我希望他们坐第一排，
อ๋อ
啊，呃，站在第一排。Yeah.
ก็ มีเซอร์ไพรส์มาให้ Answer คนไทยด้วยหวังว่าพี่พี่แอนส์จะนั่งแถวหน้าเลยนะคะจะได้เห็นด้วยเต็มตา
Uh, so I can give it to you guys, you know. Yeah.
จะได้แบบส่งเซอร์ไพรส์นั้นให้กับชาวแอนส์โดยตรงค่ะ
เออ พร้อมไหมฮะ ชาวแอนส์พร้อมไหมฮะ
Yeah, yeah.
คุณออสการ์หวังฮะ คุณรู้ไหมฮะว่าแอนส์ไทยของเราไม่ธรรมดา เออ
Of course.
ใช่ไหมฮะ
แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนฮะ แฟนคลับไทยเนี่ยโดดเด่นมากเรื่องเสียงฮะ คุณออสการ์หวัง
ครับ
เออ อยากลองฟังเสียงดูไหมฮะ ว่าพลังขนาดไหน วันนี้มากันแบบว่าแค่ส่วนหนึ่ง
Okay. Okay.
โอเค คุณขอเสียงได้นะ make some noise ได้นะฮะ
This is awkward. <laughs> Okay. You guys ready? Make some noise. All right, thank you guys. Thank you guys. Thank you guys. Thank you guys. Okay, stop. Okay.
ว้าว สั่งได้ สั่งการได้หมด ขอเสียงได้ สั่งหยุดได้ คุณรู้ไหมฮะ ไม่ใช่แค่แฟนคลับคุณเท่านั้น ไม่ใช่ชาวอาร์ตไทยเท่านั้นที่เสียงดี สื่อมวลชนก็เสียงดีมาก คุณ
Wow.
ถ้าคุณจะไปคุยต่อเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศจีนของคุณนะ ว่ามาถึงเมืองไทยแล้วจริงๆเนี่ย คุณแปลได้ไหมนุ้ยยังพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย กลับไปคุยกับเพื่อนๆได้เลยฮะ ว่าถึงเมืองไทยแล้วจริงๆ เพราะสื่อมวลชน เพราะคุณจะได้ยินเสียงสื่อมวลชนไทยที่ดังมาก
Oh, where, where, where are you guys?
สื่อมวลชนฮะ แสดงตัวหน่อยฮะแสดงตัวหน่อยยกมือ
พี่อยู่ตรงไหนล่ะคะ
Is there any guys?
ข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
Hello?
ลองพูดเป็นภาษาไทยขอเสียงไหมครับ ขอเสียงหน่อยครับ
Wait. ขอเสียงหน่อยครับ我呃是什么意思呢？当当。Thank you, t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 hank you, guys.
เป็นศิลปินต่างประเทศคนแรกที่ขอเสียงนักข่าวดังๆ Don't worry Don't worry โอเคใช่ไหมบอกเขาว่าโอเคสิฮะนักข่าว
If he asked me to do that, uh, it's not because of me. <laughs> Don't blame it on me. I'm sorry. I'm sorry.
ไม่เป็นไรนักข่าวโอเคฮะ
Oh, okay.
โอเค
I trust you. Okay.
โอเคเชื่อฉันเชื่อฉันนะฮะรับรองเสนอข่าวทั่วประเทศไทยแฟนๆรู้หมดออสการ์หวังขอเสียงนักข่าวดัง
Okay. Okay. Okay.
พี่ออสการ์บอกว่าถ้าเกิดพี่สื่อกลับไปเขียนเนื้อข่าวที่ไม่ดีหรือว่าเขาก็ต้องโทษพี่หนุ่ยนะคะ
ๆว้าวเอ๊ะจะทำยังไงดีให้แบบว่ายืนยันเขาว่าเมื่อกี้โอเคอาร์สโอเคไหมนักข่าวบอกเขาหน่อยครับว่าโอเคหนึ่ง
Okay. Okay.
หนึ่งสองสามนักข่าว
Pa.
ครับนัก ข่าว
Thank you.
โอเคแล้วเรียบร้อยไม่มีปัญหาแน่นอนฮะ no problem ครับกลับมาที่ดารุณีบ้าง
ค่ะ
เตรียมตัวขนาดไหน
โอ้โห บอกเลยว่าเตรียมตัวมาสุดยอดมากค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ขอ spoil นิดนึงว่าเราเป็นโชว์แรกใช่ไหมคะ
อืม
เราก็เลยอยากจะแบบขอเป็นประตู หรือว่าขอเป็นแบบ appetizer ให้ทุกคนได้แบบลิ้มรสเมนูต่างๆ ได้แบบอร่อยมากขึ้น
อ๋ออ๋อ
ใช่ก็แบบอยากอยากจุดไฟในหัวใจให้กับทุกคนตั้งแต่เปิดเวทีเลย
อุ้
เราก็เลยแบบซ้อมกันมาอย่างเต็มที่มากเลยค่ะ
ย
อยากให้ทุกคนได้แบบตื้นตันกับโชว์แล้วก็งานนี้มากๆค่ะ
นี่ยังไงฮะ
บอกได้เลยว่าวันนั้นทุกคนจะได้รับความสุขแบบเต็มเปี่ยมเลย แล้วพวกเราก็คือตั้งใจซ้อมมาจริงๆ เพราะว่าหลังจากที่เรามางานเปิดตัวสื่อนี้แล้ว เราก็จะไปซ้อมกันต่อนะคะ เพื่อวันนั้นเพื่อโชว์ที่ดีที่สุดเลยค่ะ
เพื่องาน bondbond โดยเฉพาะเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
นี่เอาตบมือให้หน่อยฮะดารุณีน่ารักมากเป็นโชว์เปิดของงานฮะดารุณีฮะคุณออสการ์ครับ
พี่ออสการ์บอกว่าฟังจากที่น้องๆแบบว่าตั้งใจตั้งใจมากๆเลยรู้สึกว่าการแข่งขันสูงมาก
After this, I'm gonna go practice too. Like wait, wait, you know, like Minji and them. Like I'm gonna.
หลังจากจบโชว์นี้จะไปซ้อมอย่างหนักเหมือนกันค่ะ
คุณจะทำงานหนักขึ้นฮะคุณออสการ์ครับนะฮะดารุณีบอกเลยว่าเขาจะเป็นโชว์เปิดและพร้อมเคลียร์ลิ้นฮะให้ทุกคนได้รับรสชาติที่แบบมีความสุขที่สุดหลากหลายรสชาติในงานนี้ชอบลาบที่แปลหมดแปลหมดทุกอย่าง
叔叔叔叔，
อธิบาย
โอ้加油
加油加油！
加油
อ้าวได้นี่ได้จะไปนั่งนิ่งเหรอฮะไม่คุยกับเขา
ใช่ได้คำเดียวค่ะ
อ๋อได้คำเดียวมีใครภาษาจีนได้ไหม
คนคน
ไหนอะไม่ได้ขึ้นมาหรอที่ได้ภาษาจีนอะ
ที่ได้ภาษาจีนอยู่ตรงนั้นครับชื่อบลูครับบลูโซล่าครับผม
เออบรูเขาพูดจีนได้ฮะวงโซล่าฮะคุณออสการ์คุณถ้าไม่มีเพื่อนคุยคุยกับเขาได้นะฮะ
你你你好吗？
คุณช่วย test หน่อยได้ไหมว่าเขาพูดได้จริงไหม
呃，你是哪的人啊？哦，你今年多大呀？哦，你成年了吗？你成年了吗？成年，没事儿啊，there 啊，
ไม่มาแล้วไม่มาแล้วยังไงนะ เป็นไงฮะเขาพูดเก่งไหมฮะ
你成年了吗？
是呢是什么意思？
啊，他不，
บรรลุนิติภาวะค่ะแบบสิบแปดปีแล้ว
อ๋อ还没有吧？
哦，OK OK，not bad，pretty good。
เออแป๊บนึงนะฮะใครช่วยแปลให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
พี่ออสการ์ถามว่าเออนี่หอมมาสบายดีไหมน้องก็บอกว่าสบายดีแล้วก็ถามอายุเท่าไหร่แล้วก็บอกอายุสิบแปดแล้วก็เลยถามว่าบรรลุนิติภาวะหรือยังน้องก็บอกยังไม่แน่ใจนะ
เออ อ่า ทำไมฮะ คุณจะชวนเขาไปไหนฮะ คุณออสการ์
哦，你你你你去过中国吗？
我去过
哦，去过哪儿呢？
呃北京。
哦，你下次来可以可以，you know, call me。
OK，好的，
啊
เออเออ
，I I I'm based in Beijing。
谢谢 谢谢，好，谢谢谢谢。
ครับ
不客气。
ถือว่า skill ภาษาจีนเขาดีไหมฮะ
哦，他的 pronunciation super good,
ว้าว
super super good.
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องใช้ล่ามแล้ว ให้เขากลับบ้านไปเลย
You know what I'm saying?
แหมใครจะไปรู้ว่าโซล่าก็มีคนพูดภาษาจีนได้นะล่ามหน้าเสียไปเลยฮะ <laughs> เอากลับมาที่โซล่าบ้าง เห็นบอกว่าเตรียมความพิเศษเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆ พอจะแบบว่า spoil สักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ ก่อนถึงวันที่ สามสิบ นี้
ได้ครับก็อย่างที่บอกเลยครับพวกเราโซล่าทั้ง สิบสาม คนเนี่ยพอรู้ว่าเราได้ขึ้น bondbond Music Mania เนี่ยก็ตื่นเต้นกันมาก แล้วก็โหซุ่มซ้อมกันอย่างหนักเลยครับผมเพื่อโชว์ bondbond Music Mania เลยครับผมแต่ว่าก็ไม่อยากจะ spoil อะไรมากครับผมเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์ไงแต่ว่าบอกได้เลยครับว่า bondbond Music Mania เนี่ยเดือดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาแน่นอนครับ
ว้าว มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ ไม่ส่งไมค์ให้เพื่อนเลย
ครับก็ต้องบอกว่าพวกเราตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่าเหมือนกับว่าในช่วงที่ผ่านมาพวกเราก็อย่างที่พี่ดีนานบอกนะครับว่าพวกเรามีซุ่มซ้อมภารกิจลับครับผมก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้กลับมาขึ้น bondbond Music Mania ที่มีแสงสีเสียงแบบจัดเต็มอย่างนี้ครับก็บอกว่าตื่นเต้นจริงๆครับผมครับผม
เออ ก็เป็นเซอร์ไพรส์บอกอะไรมากก็ไม่ได้ เดี๋ยวไปรอในงานก็แล้วกัน เอาละสุดท้ายนี้ฮะ งานของเราจะกลับจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ นี้นะครับ ที่ยูเนียนฮอลล์ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์สุดท้ายนี้มีอะไรจะฝากกับแฟนๆบ้าง เดี๋ยวเริ่มจากดารุณีก่อนก็แล้วกันนะครับ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ถ้าใครยังไม่มีบัตรนะคะ สามารถกดได้ที่ทาง Ticket Melon นะคะ ตอนนี้ก็ยังสามารถกดบัตรได้อยู่นะคะ มาดูโชว์ของพวกเราเพราะว่า line up แบบจัดเต็มแน่นอน เพราะว่ามีทั้ง C-pop T-pop แล้วก็คือเบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ใช่ค่ะ แล้วก็มีอะไรเสริมอีกไหมคะพี่ตา
ใช่ค่ะ คือหนูก็อยากจะบอกว่าให้ทุกคนมางานนี้กันเยอะๆ เพราะว่าถึงเราจะซ้อมโชว์กันมากน้อยแค่ไหนก็ตามนะคะ มันจะแบบ perfect ไม่ได้เลยถ้าไม่มีเสียงเชียร์และกำลังใจจากทุกคนค่ะ
โอ้น่ารักมากดารุณีโซล่าบ้างครับ
ครับผมก็อยากฝากทุกคนนะครับสำหรับงาน bondbond Music Mania ครับผมก็อยากเห็นพลังชาว T-Pop ครับผมในงานครั้งนี้ก็มาร่วมส่งกำลังใจหรือว่ามาร่วมสนุกกับศิลปินที่พวกคุณชื่นชอบกันนะครับอยากเห็น T-Pop ดังไกลมากกว่านี้ด้วยครับผม
ครับ T-Pop ไปแล้วฮะ C-Pop ฮะ ถึงเวลาของคุณแล้วฮะ อยากให้ฝากอะไรทิ้งท้ายกับชาวอาร์ตไทยทุกคนขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงให้คุณฝาก
Oh no, I'll uh, finish it like 呃，我觉得首先，呃，我我音乐是过来分享的，然后借这次机会，我可以把我的音乐给分享给 you guys. I'm really happy. 然后我希望就是音乐让我们大家都聚在这一块的，so 音乐就是力量，这这样感觉对。
สำหรับออสการ์นะคะก็คือ music หรือดนตรีเนี้ยมันคือสิ่งที่ connect ทุกคนให้มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เขาก็อยากจะสื่อสารทุกอย่างความรู้สึกแล้วก็ทุกอย่างผ่านตัวเขาผ่าน music ของเขาให้กับแฟนๆชาวอาร์ทุกคน แล้วก็ขอบคุณ music ที่ทำให้เราได้รวมกันอยู่ที่นี่ค่ะ ขอบคุณดนตรีค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยฮะ นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะสำหรับเสียงกรี๊ดในวันนี้ก็ดังเหลือเกินแล้วนะครับ วันนั้นวันที่ สามสิบ วันอาทิตย์นี้เชื่อว่าน่าจะกระหึ่มฮอยูเนียนฮอศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์อย่างแน่นอนนะฮะกับบอนบอน Music Mania
我希望他到时候为我们尖叫。
ครับ
เขาบอกอยากให้พี่นุ้ยกรี๊ดให้พวกเราด้วย
ตอนนี้เหรอฮะ ตอน นี้เหรอ ฮะ
No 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 no，到到时候到时候
วันที่
at the uh, at the Bamba Music。
อ๋อโอเค
哎哎哎
<coughs> ตายแล้ว นึกว่าจะเอาเลย
哎
นึกว่าจะเอาเลย
Are are you coming?
อยากให้ไปไหมฮะ You want?
Of course.
โอเค
Are you coming?
Yes.
Okay.
อ่า <laughs> ตายแล้วต้องเตรียมเสียงกรี๊ดละอ้าอ้าอ้าเอาล่ะสุดท้ายนี้ครับในนามของเอ่อบริษัท Tree Root Entertainment Group จำกัดในเครือของบริษัท ที แอนด์ บี Media Global ประเทศไทยจำกัดนะครับ ต้องขอบคุณศิลปินของเราทุกคนเลยบนเวทีฮะคุณออสการ์หวังโซล่าและดารุณีฮะขอเสียงปรบมือครับลำดับต่อไป